ประวัติขุนหลวงพระยาไกรสี เปล่ง เวภาระ ขุนหลวงพระยาไกรสีเป็นนักกฎหมายชาวไทยคนแรกที่สำเร็จการศึกษาเป็นเนติบัณฑิตจากประเทศอังกฤษ อดีตอธิบดีกรมอัยการคนแรกของประเทศสยาม อดีตผู้ดำรงตำแหน่งลูกขุน ณ ศาลหลวง และอดีตอธิบดีผู้พิพากษาศาลพระราชอาญา คำว่าขุนหลวงในที่นี้มีที่มามาจากตำแหน่งลูกขุน ณ ศาลหลวง ซึ่งมีหน้าที่ด้านการรักษาตัวบทกฎหมายมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งนี้มีบรรดาศักดิ์ชั้นพระ ปรากฏนามในทำเนียบศักดินาว่าขุนหลวงพระไกรสี ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เลื่อนบรรดาศักดิ์ของข้าราชการตำแหน่งดังกล่าวจากชั้นพระเป็นพระยา จึงเรียกชื่อขุนนางตำแหน่งนี้ใหม่ว่าขุนหลวงพระยาไกรสี ซึ่งขุนหลวงพระยาไกรสี เปล่ง เวภาระ เป็นหนึ่งในสองคนที่ปรากฏหลักฐานว่าได้ดำรงตำแหน่งลูกขุน ณ ศาลหลวงในบรรดาศักดิ์ชั้นพระยา ขุนหลวงพระยาไกรสีมีนามเดิมว่าเปล่ง เวภาระ เกิดเมื่อวันจันทร์ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 12 ปีจอ จุลศักราช 1224 ตรงกับวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2405 ที่บ้านของหม่อมเจ้าหญิงประดับ ตำบลบางลำพู ริมวัดบวรนิเวศวิหาร บิดาเป็นมหาดเล็กหลวง ชื่อนายหลิ่ง ซึ่งเป็นบุตรคนที่ 9 ของเจ้าพระยาพลเทพ ฉิม มารดาชื่อแก้ว ขุนหลวงพระยาไกรสีเริ่มเรียนหนังสือไทยเมื่ออายุได้ 9 ขวบ กับสำนักพระครูปริตรโกศล วัดบวรนิเวศวิหาร เรียนได้ปีเศษก็มาเรียนกับป้าชื่อแสง ซึ่งเป็นบุตรีของเจ้าพระยาพลเทพ เรียนหนังสือไทย หนังสือขอม และภาษาบาลี จนอายุได้ 13 ปี ก็ไปเป็นศิษย์เรียนหนังสือไทย หนังสือขอม ภาษาบาลี และวิชาเลข อยู่กับพระอริยมุนี เมื่อครั้งยังเป็นพระครูพุทธมนต์ปรีชาที่วัดบวรนิเวศ จนอายุได้ 15 ปี นายพลตรี พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ได้ทรงเอาไปบำรุงเลี้ยง และทรงสั่งสอนและฝึกหัดกฎหมายไทย และขนบธรรมเนียมราชการอยู่2 ปีเศษ จึงโปรดส่งให้ไปเล่าเรียนที่โรงเรียนพระราชวัง นันทอุทยาน ซึ่งเป็นโรงเรียนชายล้วน สอนภาษาอังกฤษ มีหมอแม็กฟาแรนเป็นอาจารย์ใหญ่ และแหม่มโคเป็นครูผู้สอน พออายุได้ 20 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งตัวไปเรียนกฎหมายที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เรียนกฎหมายโรมัน กฎหมายอังกฤษ กฎหมายระหว่างประเทศ และฝึกหัดว่าความ จนจบเป็นเนติบัณฑิต ในปีพ.ศ. 2431 นับเป็นคนไทยคนแรกที่ไปเรียนกฎหมายสำเร็จเป็นเนติบัณฑิตอังกฤษ จากสำนักมิดเดิลเทมเปิลแห่งกรุงลอนดอน ได้รับพระราชทานเงินรางวัลเรียนดีชั้นที่1 จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นเงิน 50 ปอนด์ และได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยา หลังจากนั้นจึงได้เริ่มรับราชการที่กรมท่า หรือกระทรวงการต่างประเทศในปัจจุบันเป็นแห่งแรก และมีความเจริญก้าวหน้าในทางราชการมาตามลำดับ ขุนหลวงพระยาไกรสี เปล่ง เวภาระ มีบุตรกับคุณหญิงทองคำ4 คน คือ คุณชื่นจิต คุณสลักลาภ คุณผ่องศรี และคุณสฤษดิ์พร ขุนหลวงพระยาไกรสีถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2444 อายุได้ 38 ปี 6 เดือน แต่ศพของท่านได้ถูกเก็บไว้ที่วัดกัลยาณมิตรฝั่งธนบุรี โดยไม่มีผู้ใดทราบ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2525 มีผู้ไปพบศพและแจ้งให้นายมารุตบุญนาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานตาของท่าน ให้รับทราบ จึงได้ดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพตามประเพณี โดยประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุวัดเทพศิรินทราวาส เมื่อวันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2526